สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับเลงน้ำซองครับทุกคนวันนี้ผมกำลังจะเดินไป ทำงานครับทุกคน นี่ก็คือสะพานข้ามหัวน้ำซองครับตอนนี้ผมอยู่ในกลางสะพานถ้าใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับ รถ เยอะมากตอนนี้ ตอนนี้ก็ นักเรียนกำลังไปโรงเรียนครับ ในเวลาตอนนี้ แปดโมง แปดโมงเอ่อศูนย์ครับทุกคน รถข้ามสะพาน น่ากลัวจริงนี่ก็คือแคมป์ แถวน้ำซองครับทุกคน ถ้าใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับนี่ก็คือแม่น้ำ ซอง สวยงามครับ ตรงนี้ตรงนู้นก็คือร้านอาหารเป็นร้าน ขายอาหารเยอะมากตะกี้ก็คือ ตรงนั้นก็ร้านอาหารเหมือนกันครับมีเยอะแยะมากนักเรียนกำลังไปโรงเรียนครับทุกคน ตรงนี้ก็คือภูเขา งาม ครับทุกคน ไปกันเลยครับ เรากำลังเดินไป ทำงานครับทุกคน สิครับถนนหนทาง หนทาง ตอนนี้ก็พัฒนาไปเยอะนะครับทุกคนแต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้ครับ ช่วงมีโควิดคนเยอะกว่านี้แต่ตอนนี้อ่า ดูสิครับข้างหลังที่ผมเดินมา ปีสะพานสวยงามใช่ไหมทุกคนต้นไม้นี่ อายุกว่าสองร้อยปีแล้วครับ ถึงครับสะพานตรงนู้น กำลังกายครับทุกคน ตามกันแล้วครับ ตามผมเลยมาครับ ถ้าผมพูดอะไรไม่ชัดก็ขออภัยนะครับเพราะผมเป็นคนดอยครับ พูดอะไรไม่ชัดเลย เสียงก็ ไม่ชัดด้วยครับ เพราะว่าผมใช้โทรศัพท์ถ่าย ไม่มีเงินไปซื้อของราคาที่แพงๆครับ นี่ครับ โอ้ทหาร โอ้ทหารมานี่ <laughs> เฮ้ยเคย
เป็นยังไง
โอ้ไปเวียกอ่ะ ไม่เดิน
โอ้ตะพวกคือนั่นหาตะพวก
โอ้
อนามัย
อะไรอะไรอะไรไม่ อะไรแท้ดีแท้
อนามัยสร้างสะอาด มันฝนตกมัน
ดูสิครับทุกคน ความลำบากตอนสมัยวัยเด็กทุกคนเคยเป็นอย่างนี้ครับ นี่ก็คือตอนไปโรงเรียน รถถีบ เหนื่อยใช่ไหมครับทุกคนเคยเป็นไหมแบบนี้ อีปึก เจ้ยอีเจ้ย ดูอ่าดูสิครับทุกคน บรรยากาศยามเช้า ช่าง เรียบง่ายจริงๆเย็นสบาย ดูสิครับคิดถึงตอนสมัยวัยเรียนใช่ไหมครับทุกคน ตรงโน้นก็คือโรงเรียน บรรยากาศที่นี่ช่างอธิบายไม่ได้เลย